เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับ เกม Ultraman Nexus นะฮะ ก็ เป็นอีกเกมหนึ่งบน Emulator Aether SS2 นะฮะ ก็จะมาเล่น Arcade Mode ก็ผมเคยทำ ซีรีส์นี้ไปแล้วแหละ แต่ว่า ตอนนั้น เครื่องผมมัน ยังกากๆอยู่ เกมมันอาจจะดู slow นิดนึง ก็จะมาทำใหม่ อันเก่าผมก็น่าจะออกจากช่องไปแล้วแหละ จะมาเล่นใหม่เนาะ Battle Mode Arcade ไปเลย Let's go Character Select ก็ ถ้าตามเนื้อเรื่อง ซีรีส์ Ultraman Nexus นะ The Next เนี่ย น่าจะเป็นตัวแรกที่ถือกำเนิด ก็ผมน่าจะเล่น The Next และกัน ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร Arcade Mode ของ The Next แล้วก็เราค่อยเล่นตัวอื่นตามทีหลัง มีหลายตัวอยู่ ไอ้สัตว์ประหลาดพวกนี้ไม่รู้จะเล่นหรือเปล่า เอานี่ก่อนเลย <laughs> Let's go ก็อันนี้ก็น่าจะไม่สโลว์เหมือนอันเก่าๆแล้วแหละ คลิปเก่าๆก็น่าจะมีเหลืออยู่บ้าง แต่ว่า
Round one.
ผมก็เก็บไว้งั้นแหละ แต่จะทำใหม่ นี่ไง เราวันไฟ โอ้โห มาถึง <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ไงไอ้หมาป่าตัวนี้ หมาสามหัว เซอร์บิลัสหรือเปล่า ไม่ยอมหรอก เฮ้ย มันจะกินพลัง เครื่องบินจรวดเราอยู่ไหน ออกมา ช่วยกันหน่อย ช่วยกันทำมาหากินหน่อย นี่ไง นี่ไง หัวทิ่มเลยดีกว่า เฮ้ย โดดทีบ นี่ มันไกลดองแล้ว มันไกลดองแล้ว ตัวแรก เอาแหละ วิ่งมาใกล้ๆแบบนี้ จะเก็บไว้ทำอะไร ไอ้ ตับ เรียบร้อย จบไวๆสำหรับตัวแรก ชิวๆนะ ก็นี้ผมก็เล่น60เฟรมนะ ไม่ตั้งค่าบนไอ้ emulator มัน60อะ60 fps อะ
Round 2.
มันก็เลยเร็ว
Fight!
<laughs> เกมมันจะ ดำเนินในเรื่องไวไปหน่อย ไม่เหมือนอันเก่ามันจะสโลว์กว่านี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้หน้า ยาวๆงี้ เตะอย่างเดียวล่ะ เอาไปแดก อุ้ยเฮ้ยจะจับเรา เอาบูมแมลง ให้มันแดกไปก่อน เป็นไงเงี้ยตีถีบสามถีบสามนี้ โอ้ยโดนปล่อยคืนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดทันกระโดดทัน นี่ นี่ เอาแหละยังไงยังไง พันเดชตึกครับ อย่าเก็บไว้ถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายเนี่ย เรียบร้อย เราเจอแต่สัตว์ประหลาดแล้ววันนี้ไม่เจอ อุลตร้าแมนเหมือนกันบ้างเหรอ ไอพวกอะไรนะ ดาร์ก อะไรวะดาร์กเมฟิสโตอะไรนั่นน่ะ ดาร์กซากิอะไรอะ เจอกับจูนิสด้วยกันก็ได้ เอ้ย สัตว์ประหลาดอีกแล้ว
Round
เอาจริงเนี่ย
3.
เฮ้ยเราที
Fight!
นี่ ป้าบ เสยปล่อย ยังไง อุ้ยอุ้ยลกไปหน่อยลกไปหน่อย <laughs> เราเครื่องบินหน่อยเราเครื่องบินมาช่วยหน่อย จรวดเราต้องออกโรงแล้วเฮ้ยไม่มา เฮ้ย ไอ้ โดดถีบ ยังไง เอาไปที เอาบูมแมลงให้มันก่อน ตัวนี้ชิวๆเอาแค่บูมแมลงให้มันกินก็พอละ เฮ้ย เหวอไปเลยดิ อึ้งกิมจิ เอ้ยโอ้โหหายตัว เสยเรียบร้อย เผด็จศึกมันโลด เจ๋ง เจ๋งจัด ตัวที่สาม ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วตัวที่สาม มันมีกี่ตัวนะอาเขตอะผมจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้แตะนาน น่าจะมี นี่ไง จูนิสบลู
Round 4. Fight!
เจอกับพี่จูนิสบลูอะ เอาดิครับ ยังไง กระได เฮ้ยกันไกลไข่มาไหม เฮ้ยเฮ้ยกระโดดเตะเรากระโดดได้เปล่าวะเฮ้ย ปาบนี่ไงกระโดดได้เหมือนกัน ไอ้ โอ้ยจับทุ่มอย่างนี้ยอมไม่ได้หนูไม่ยอมมาดิ ยังไงครับผมไอ้ เฮ้ย ก้มอยู่มันก้มอยู่เมื่อกี้ เรากระโดดบ้างโอ้ยประมาณไม่ได้แล้วอีจูนิสบูตัวนี้ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เอาแล้วไง ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วผมไม่ดีแล้ว <laughs> จูนิสบู เฮ้ยไม่ดีแล้วเนี่ย นี่ไงนี่ไง เป็นไงเป็นไง จับทุ่มแม่งอย่างเดียว เฮ้ย โอ้โหเกือบ เฮ้ย เดี๋ยวจูนิส <laughs> ตายนอนเลย โดนปะวะ ไม่รอด จังหวะนี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
Round 4.
เกือบแล้ว
Fight!
คงไม่มีครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สอง ครั้งเดียวพอครั้งเดียว เฮ้ย ไม่ได้ทำเป็นเล่นไปเมื่อกี้ ถ้ามีครั้งที่สองผมจะไม่ต่อแล้วไม่ continue แล้ว <laughs> เฮ้ยมันโคตรเก่งอ่ะ ยังไง นี่ไง เฮ้ย จับทุ่มแม่ม นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง เมื่อกี้นายทำอะไร เอาคนละทีไป นั่นแหละ <laughs> ขอคืนแล้วกันนะหายกัน โถเอ้ยอุตส่าห์ว่าจะ จบแบบ ไม่โดนคิวสักหน่อย ไม่เป็นไรตราบใดที่ยังมี continue แล้วก็ไปต่อได้ เฮ้ยไม่มีครั้งที่สองถ้ามีครั้งที่สองเนี่ยผม จะไม่เล่นเลยยอมแพ้ เอานี่
Final round.
final เราแล้วนี่หว่า
Fight!
เฮ้ย อันนี้เอาเรื่องเหมือนกัน ตามหลักอะ ในซีรีส์ Nexus อะในหนังอะ ไอ้นี่คือ last boss เหมือนกันนะแล้วก็ตรงตามที่เจอเป๊ะ เราเจอ last boss อยู่ เฮ้ย ป้าบเสยขึ้นไป เราต้องใช้กำลังเสริมแล้ว อุ้ยไม่ทันไม่ทันไอ้พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว กำลังเสริมเรา ช่วยหน่อยโอ้โหไม่มาว่ะ ดื้อ สงสัยเราจะใช้บ่อยเขาไม่ไปช่วยเราเลย กองพลทหาร หน่วยรบพิเศษ เฮ้ยไม่มาจริงว่ะไอ้นี่มันไม่ให้ปล่อยอ่ะ เอาดิเอาดิ นี่ไง ขอกองพล หน่วยรบของเราหน่อย ช่วย Nexus หน่อยเฮ้ย The Next ไอ้เฮ้ย ถีบโดนไหมถีบโดนไหม ห่อไปทำมะเขืออะไรวะ โอ้โหไม่โดนไม่โดน ต่างคนต่างไม่โดน นี่ไง โอเคได้เวลา เฮ้ย ตี เก็บไว้ไม่ได้แล้วไปคุย กับลากมะม่วงเสียเถิด ไอ้กลางแขนไปหนึ่ง เจ็ด ระเบิดอย่างสวย The next ครับ The next Congratulation.
Congratulations!
กลับมาหน้าเดิมโอเคสำหรับ The next นะ ก็จบไปแล้ว <laughs> ตายวิธีนึงไม่เป็นไรให้อภัยกันได้ ก็ไม่ได้แตะนานแล้วแหละซีรีส์นี้ ก็จะมาทำใหม่เนาะ ไป อันเก่าผมมันสโลว์นิดนึงสโลว์ไปหน่อย มาทำเปิดซีรีส์ใหม่โอเค ก็ตัวต่อไปเนี่ย ผมจะเล่นตามเนื้อเรื่องซีรีส์มันเลยน่าจะเป็นอันแฟนตัวนี้แหละ ไว้เจอกัน ตัวต่อไปคุณผู้ชม See you again later ครับผม บ๊ายบายครับ